ขอบคุณยังไงให้ดูเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพูดถึงวิธีการขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษให้น่าประทับใจมากขึ้นนะคะ โดยปกติแล้วหลายคนน่าจะนึกถึง thank you, thanks a lot, thanks so much ซึ่งไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีเราอาจจะสื่อสารความรู้สึกของเราออกไปมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดยการเพิ่มอีกสักหนึ่งประโยคด้านหลังคำขอบคุณที่เราใช้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ สถานการณ์ที่1นะคะ เมื่อเราถูกชม เราก็อาจจะตอบกลับไปว่า Thank you, how nice of you to say that. How nice of you to say that. มันดีจังเลยค่ะที่คุณพูดแบบนั้น หรือ Thank you, that's nice of you to say so. That's nice of you to say so. มันดีจังเลยค่ะที่คุณพูดแบบนั้น หรือจะบอกไปเลยว่า คุณพูดเกินไปแล้วค่ะ คุณชมเกินไปแล้วค่ะ อารมณ์เขินๆถ่อมตัวนิดนึง ก็สามารถใช้ประโยคว่า I'm flattered. Thank you, I'm flattered. หรือถ้าเพื่อนชมผลงานของเรานะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่าขอบคุณนะ ฉันดีใจที่คุณชอบมัน Thank you, I'm glad you like it. I'm glad you like it. ฉันดีใจที่คุณชอบมัน หรือ Thank you, I'm glad you think so. ฉันดีใจที่คุณคิดอย่างนั้น I'm glad you think so. ขอบคุณเขากลับนิดนึงก็ได้ค่ะ ฉันคงจะทำไม่ได้หรอกนะ ถ้าไม่มีคุณ Thank you, I couldn't have done it without you. I couldn't have done it without you. ฉันคงจะทำไม่ได้ถ้าไม่มีคนอื่นๆในทีมของฉัน I couldn't have done it without the rest of my team. I couldn't have done it without the rest of my team. หรือถ้าเราอยากจะให้เครดิตทีมของเรามากขึ้น อาจจะพูดว่า Thank you, I'm so lucky to have a great team. ขอบคุณค่ะ ฉันโชคดีมากเลยที่มีทีมที่ดี Thank you, I'm so lucky to have a great team. กรณีที่ 3 เมื่อเพื่อนทำอะไรบางอย่างให้เราแล้วเรารู้สึกดีมากๆ อาจจะขอบคุณเขาโดยใช้คำพูดว่า Thank you, that really made my day. That really made my day. สิ่งนั้นทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน หรือ Thank you, you have made my day. Thank you so much, you have made my day. ขอบคุณมากเลยนะคะ สิ่งนี้มีความหมายต่อฉันมากเลย Thank you so much, this means a lot to me. This means a lot to me. ขอบคุณนะคะ คุณใจดีจังเลย Thank you, that's very kind of you. That's very kind of you. หรือแบบสุดท้ายมีความทางการขึ้นมานิดนึง Thank you, I really appreciate it. Thank you, I really appreciate it. นี่ก็คือวิธีขอบคุณแบบฉบับคนเก่งภาษาอังกฤษที่ฝ้ายนำมาฝากทุกคนวันนี้ค่ะ ถ้าเนื้อหาของคลิปนี้ถูกใจใคร ฝ้ายขออีโมจิรูปหัวใจ พิมพ์ที่คอมเมนต์ในฝ้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามฝ้ายบน Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ เปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ความรู้ภาษาอังกฤษมีอัปเดตให้ทุกวันเลยค่ะ